ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ผมทนายถาวร ประทุมทอง ช่องถาวรLawyerนะครับวันนี้ก็จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชม อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะ มาพูดถึงเรื่องเอกเทศสัญญา นะครับซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พวกเราเกี่ยวข้องกันอยู่เป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ สัญญา เช่าซื้อรถยนต์ เป็นต้นนะครับ ทีนี้ ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผู้ให้เช่าซื้อ นะครับ เป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญา นั่นทำได้หรือไม่นะครับ ผู้ให้เช่าซื้อนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญา กับผู้เช่าซื้อได้นะครับยกเว้นกรณี ผู้เช่าซื้อผิดเงื่อนไขเช่น ไม่ชำระเงินค่างวด ตามที่ตกลงกันไว้ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ เพราะอะไรเพราะสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นะครับเป็นธุรกิจ นะครับให้เช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่เป็นธุรกิจ ที่ควบคุมสัญญา นะครับฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติให้ครบถ้วน ตามประกาศ ผู้ให้เช่าซื้อจึงจะสามารถบอกเลิกสัญญา ได้นะครับ ทีนี้ผลของการเลิกสัญญา ผู้เช่าซื้อซึ่งเป็นฝ่ายผิดสัญญานะครับ ถ้าจะ บอกเลิกสัญญาก็จะต้องส่งมอบรถ คืน นะครับ หากคืน ไม่ได้นะครับต้องใช้ราคารถแทนรวมทั้งค่าเสียหายอื่นๆนะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้หากผู้ให้เช่าซื้อนะครับติดตามรถคืนมาได้แล้ว นะครับในกรณีที่ผู้เช่าซื้อมานำรถไปคืน แล้วนำรถออกขายทอดตลาด ถ้ามีความเสียหาย ได้เงิน ไม่พอตามสัญญาเช่าซื้อ นะครับ หากมีข้อสัญญาตกลงไว้ นะครับผู้ให้เช่าซื้อสามารถเรียกค่าเสียหาย ในส่วนที่เป็น ค่าขาดราคา ได้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่ถ้าไม่มีข้อตกลงกันไว้ในสัญญาก็ไม่สามารถที่จะเรียกได้นะครับ เพราะเป็นการนำรถออกไปขายทอดตลาด นะครับ ทีนี้การเลิกสัญญา ตามข้อ นะครับ อันนี้นะครับหากผู้เช่า ซื้อ ไม่ได้ผิดสัญญา ผู้ให้เช่าซื้อไม่มีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้นะครับ หรือในกรณีที่ผู้ให้เช่าซื้อ นะบอกเลิกสัญญาโดยไม่ชอบเช่น ส่งหนังสือบอกเลิกสัญญาไม่ชอบเช่นไม่มีหลักฐานการส่ง ผู้ให้เช่าซื้อนะครับย่อมไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องผู้เช่าซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสาระสำคัญนะครับที่พวกเราจะต้องรู้ กัน ทีนี้ผู้เช่าซื้อเป็นฝ่ายบอกเลิกสัญญานะครับ ผู้เช่าซื้อสามารถที่จะ บอกเลิกสัญญาได้โดยอาศัย นะครับ กฎหมายเช่นผู้เช่าซื้อไม่ต้องรับผิดชอบในราคา แก่ผู้ให้เช่าซื้อ นะครับ เว้นแต่ ใช้รถ ชำรุดบกพร่องหรือเสื่อมโทรม เกินสมควร นะครับ แต่ ผู้ให้เช่าซื้อมีภาระที่จะต้องพิสูจน์ว่านะครับรถเสื่อมโทรมยังไงซ่อมอะไรยังไงต้องให้เข้า นำรถเข้าอู่เพื่อให้ช่างตีราคาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้การบอกเลิกสัญญาด้วยข้อสัญญาเช่นข้อสัญญาว่าการซื้อขายรถยนต์ก็จะต้องส่งมอบรถยนต์ ตาม รายการหรือว่า ตามข้อตกลงนะครับ ส่งมอบรถ ที่ดีไม่ชำรุดบกพร่องแต่ว่าถ้าส่ง มอบรถไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ผู้เช่าซื้อก็สามารถที่จะบอกเลิกสัญญาได้ตามข้อสัญญานะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงนะครับในกรณีที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดมาก่อน สามารถบอกเลิกสัญญาได้หรือไม่นะครับ ในกรณีที่ผู้เช่าซื้อผิดนัดมาก่อน นะครับ ในการที่จะบอกเลิกสัญญานั้น นะครับ ผู้เช่าซื้อจะต้องปฏิบัติ ตาม ข้อสัญญา ให้ครบถ้วนก่อนเช่น ค้างชำระค่าเช่า ซื้อที่ถึงกำหนดชำระ สมมตินะครับค้างอยู่2งวด นะครับ ก็ต้องมีหน้าที่ต้องส่ง เงิน ค่าเช่าซื้อ2งวดก่อนนะครับ ทีนี้ในการส่งมอบรถนะครับก็ต้องส่งมอบรถในสภาพเรียบร้อยสามารถใช้การได้ดี นะครับ ถ้าไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขอย่างดังนี้นะครับ ก็ไม่มีผลเป็นการเลิกสัญญา โดยผู้เช่าซื้อนะครับ เหล่านี้เป็นต้น นะครับ วันนี้นะครับก็ ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ หรือว่าอาจจะเป็น เกี่ยวกับ สาระที่ท่าน จะนำ ไปสามารถ ปฏิบัติได้หรือว่าเทียบเคียง ในการ ซื้อขายรถยนต์หรือบางท่านที่อาจ